กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเนาะกับช่องบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันอยู่ที่บ้านกลางไม้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็คือสิ เข้ามาหาครอบครัวของแม่น้องแพทย์อีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอ่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ส่งเป็นเสื้อผ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าเล็กเด็กเกิดเนาะ เป็นเกิบเป็นรองเท้าเป็นผ้าอุ้งผ้าอ้อมนี่แหละพี่น้องเอ้ยลายย่างลายแนวอยู่มื้อนี้เนาะอ่าพอดีว่าว่าจันก็มีโอกาสขึ้นมาทางเมืองพีนอีกรอบนึงแล้วก็สิแวะเข้าไปอัปเดตเบิ่งเนาะอ่าอาการน้องน้อยเพิ่นเป็นจังไดแล้วอ่าเมื่อได้พื้นได้ไผแล้วก็ได้อ่าของอยู่ของกินแหละเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่ากินหือกินยาดีหรือบ่เนาะก็มากับ อ่าบรรยากาศแบบมืดผ้ามืดฝนหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเนาะเป็นคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะก็ มีงัวมีควายเนาะ เต็มอยู่เป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่าในเมืองนี่หาเบิ่งได้ยากเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบนี้เออ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็ย่านฝนตกห่ำเข้าคลองเนาะก็สิไปเอาเข้าคลองลงไป ให้อ่าครอบครัวของแม่น้องแพทย์เพิ่นซะก่อนอ่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยรถบ่าวบุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะเออกะจังใดก็อ่าฝากไว้พี่น้องวิติดตามรับชมอ่าคลิปของบ่าวจันนี่เด้อเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวจันนี่เด้อพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮือนซานเพิ่นเนาะแม่ลูกเพจไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ก็โอเคพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวเป็นของจากอ่าพี่ใหม่เนาะอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ส่งมาให้บ่าวจัน อ่าในนี่ก็บ่าวจันแก้เบิ่งแล้วเนาะมื้อเช้านี่ก็สิมีผ้าอ้อมเป็นรองเท้าเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยเล็กเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีได้อย่างมีนมมีหยังเรียบร้อยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยก็มี อ่าหยังพี่น้องเอเดียนบ่บ่ <laughs> ตุ๊กตาพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นตุ๊กตามือสองก็นี่พี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนวเนาะ ก็สิไปมอบให้ทางครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยไปจ้ะพี่น้องเนาะไอ้บ่าวบุญคนซอยแน่บ่าวบุญ อ่าบ่าวบุญเอา ตุ๊กตาเนาะ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยมานำกันสี่คนพี่น้องเอ้ยมากับบ่าวยาวพร้อมนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบ่าวยาวคนอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> อารมณ์ดีตลอดเนาะ
ไปฉันให้เพิ่นยกช่วยเป็นหยังจ้ะอาจารย์
ไป อ๋อโอ้ยบ่าวยาวเพิ่นเตรียมสิแจกอันขนมอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะไป เข้าไปให้ น้องน้อยครอบครัวเพิ่นอีกจักเฮ็ดไปสั่งอยู่พี่น้องเอ้ย เอ่อคอนไผกรุกกุกกัวอยู่เฮือนเรากันเนาะ อ่าโถงัวก็มีแต่โตงามพี่น้องเอ้ย มีแต่มังหญ้าเนาะ <laughs>
อย่าหลายเนาะอาจารย์
เอบ โอ้อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ <laughs> ผู้จูไผพี่น้องเอ้ย ว่าคอนกลุ่มกุ้มอยู่นี่เนาะเผาหน่อไม้พี่น้องเพิ่นกะ โอ้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เผา
ขายว่าอันเผานี่
<laughs> อ่าตัว เดี๋ยวเอาขึ้นบ้างทั้งเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้อง อ๊บ โยนขึ้นเทิงเลย อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานเพิ่นเป็นที่ห้อยเนาะตอนนี้เนาะ ก็ขอบใจเบ้าเสียงอะไรที่เป็นมือกล้องให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอบใจเด้อเนาะเดี๋ยวว่าจันสิทักถามเพิ่นเองบัดนี้เนาะเอ่อจังใดก็ถ้าผู้ละนั้นแจกขนมซอยบ่ยาวเพิ่นผู้พี่น้องเอ้ย
น้อยเนาะ
ลูกกุ๊กกัวอยู่ <laughs> เอ่อมากับบรรยากาศแบบมืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่าก็มาฮอดพี่ก็ อ่าตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแรงแน่แล้วเนาะ อ่านี่ก็เฮือนซานแล้วคือเก่าก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอาการน้องน้อยเพิ่นนี่เป็นจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อมีฟืนมีไฟใต้แหละเป็นจังใดเนาะฟืนไฟใต้ดีหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยไปขึ้นไปถามไทยเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเนาะ ก็ขอขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
โดย
<laughs> เอ้โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเด้เฮ็ดหยังอยู่เด้อยู่ในเฮือนพี่อันนี้เนาะ
โดย
อ้าวสบายด
สวัสีดีอาย
สบายดีเนาะโอ้
โดย โดย
<laughs> เป็นจังไดล่ะ
อืม
อ่าหายดีแล้วบ่
โดยหายดีแล้ว
อืมพาไปหาหมดหาหมออีกแล้วบ่
เจ้า
อืมโอเคเอาเฮานิบไม้นี่หน่อยหนึ่งเนาะ โอเคเอาเป็นไอ้อันสองคนเพิ่นไปทางใดมื้อนี้ลูก
อ๋ออยู่หน้านี่ไปเบิ่งพ่อชะป้า
โอ้พ่อกำลังไปซาป่าบ่
หากิน โดยโดยอาย
เออ
ไปเล่นพ่อให้มา
<laughs> โดยมืดผ้ามืดฝนเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้พื้นไฟใต้ใต้ดีอยู่บ่
โดยดีอยู่อาย
คำมาได้ใต้เองบ่ โอ้เนาะพี่น้องเนาะเห็นหุ่งเห็นเครื่องบัดนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs> เออโดยพี่น้องเอ้ย เอานี่เลยเนาะอันเพิ่นดูเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีก่อนละ เออเอานี่พี่น้องเอ้ย สบายดีไอ้
อ่าสบายดี
โดยสบายดีมาแต่ไสเนาะนี่
มาติชะ
ซาปลาเบิ่งได้อยู่บ่เบิ่งอยู่ห่า
ป้า บ่น่าได้ในเดียว
<laughs> โอ้พี่พี่น้องเอ้ย ไปซาปลาในห้องในนอง
ทำได้บุ่มอยู่
โอ้ได้ปลาซิวสองสามตัวเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้อยู่บ่กินแรง <laughs> เอ่อผลก็มาพอดีเรากับพี่น้องเอ้ย
ตายว่าแล้วก่อนไปยัน
อ่า <laughs>
แต่ว่า
เอ้
ว่า
ผู้
แล้วก่อน
ผู้เป็นพ่อเพิ่นก็มาแต่ซาปูซาปลาหากินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาใส่ส่งแล้วแล้วบ่ล่ะ เอ
เจอก่อนเจ้อนะ
ยโดยเอาสบายดีก่อนไว้สบายดีนมมือสบายดีโดยเออ
สวัสดี สวัสดี อืม
<laughs> นุ่งเสื้อนุ่งเสื้อ เนาะ <laughs> บ่
เจ้าอย่าเวียก่อน
อ่าเบิ่งคักแท้นี่เหรอ
บังคับแม่นี่ไว้คือ
เออผู้ใดผู้ใดเนาะอันเป็นปอดผู้นั้นบ่ผู้ทางขวามือเนาะ
ผู้นี้ผู้นี้
อืม
โดย มันก็ดีขึ้นแล้ว
บ่ เอ่อดีขึ้นแล้วเนาะ
โดยอ่ะ
โอ้พี่น้องกินหืดกินยาแล้วก็ไข้แน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดยโดย
<laughs> ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อตัวเดียวเอาเข้าเอาของเข้ามาในก่อนเสียเนาะ อ่าเป็นเป็นเสื้อผ้าว่าจันซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อ โดยเอาเสียเอากล้อง อ่าเคอรี่เข้าไปข้างในก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกเลย
ตอนมีเพื่อนเราเลย
โอ้มากับผ้ากับฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ระวังกันไม่
<laughs> เออ
งานนี้ห้าเปลือกเนี่ยแต่ มัน
อ่าโอเคเนาะอ่าเก็บเบิดแล้วบ่ข้าวของข้างนอกพู
โด
เออบ่มีหยังเปียกเนาะ เออ <laughs> ว่าละ
อืม
โอ้โดยโดยโดยเอาซะเนาะมื้อนี้ว่าจันเอาข้าวเอาของมาให้
โด
โดย <laughs> เออเนาะแต่เอามีขนมคือเก่ามาให้เจ้ามื้อนี้เนาะ
อืม
โอเคฝนฝนห้ำพี่น้องไอ้เปียกไว้เลย
คนกำลังมา
<laughs> ฝนกำลังมามากับผ้ากับฝนมื้อนี้เนาะ อ้าวอ้าวโอเคละ อ้าวกินพากันกินเอาเด้อขนมเด้อ <laughs> อยู่กันครบหน้าครบตาคือเก่ามื้อนี้เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินกับมิมี่มามาม่าแหละ
อืม เออกินกับอันมีไว้ไว้ที่เอามาให้มื้อนั้นเนาะ
กินกันไวๆนะ
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
อืม อืม
เฮ็ดเชียนร้อนอยู่สองคนเพิ่นเนาะ อ
เออื
มโดยโดยโดยอ่าซาปูซาปลากะได้อยู่บ่หลายเนาะ
เออ
<laughs> เอาซะเดี๋ยวมาแกะเบิ่งกล้องน้ำกันพี่น้องเอ้ยสิมีหยังเนาะ เอ่ออันนี้เป็นกระตุกกระตา เอ่อเพิ่นส่งมาให้อ่าอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเนาะ โดยมักมักอยู่บ่ล่ะมักอยู่บ่ ฮะ
มากโอเค
<laughs> มีหลายอันเด้ออยู่ในนี่เด้อ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าอันเอาเบิ่งเนาะบ่ได้เนาะปันกับเอื้อยเด้อ เออพี่น้องเอ้ย มีขนมนมเนยนี่แหละมาให้มื้อนี้เนาะอันนี้แกะเบิ่งบาดนี้เนาะมีหยังแน่ในนี่ เออ <laughs> แต่ส่วนหลายสิเป็นเสื้อผ้าเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นผ้าอ้อมเนาะเป็น อ่า มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันเนาะ เป็นทางเนี่ยเอ้ยอ่า ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยพี่ใหม่เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้อ่าสิมี ผ้าอ้อมพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนหลายเนาะ เป็นผ้าอ้อมนี่อ่ะหลายผืนเลยเนาะอันนี้เนาะ ผ้าอ้อมแล้วก็เสื้อ เสื้อ นี่ก็สิมีของ อ่าผู้น้อยแน่เด็กน้อยน้อยใหญ่แล้วก็น้อยเล็กเกิดแน่เนาะหลายอย่างหลายดีพี่น้องเอ้ยผู้
เรียนมาช่าง
อ๋อ เลยเอาให้เจ้าลื้อเบิ่งใส่เบิ่งเองเด้อบ่ได้เด้อ บ่
โดย
<laughs> เอ
อืม
อเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยอ่ากะเสื้อผ้าก็ยังอันมีอันใหม่แล้วก็อันเป็นมือสองเนาะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่า
อืม
พอใช้ได้พี่น้องเอ้ยเออเอาเก็บไว้เด้อ เดี๋ยวก็สิมีกล่อง
ทำให้ ยับ
กล่องนี้อีกพี่น้องเอ้ยเท่าจักมีหยังกล่องนี้
ยับชื่อ
<laughs> แกะเบิ่งดูไอ้ อืม เพิ่นก็ส่งตรงมาแต่ประเทศไทยพุ่นเนาะเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย <laughs>
ก็ได้
เออ อืม นี่เนาะโอ้นี่ก็เป็นเสื้อผ้าคือกันพี่น้องเอ้ย อ่าตัวอ่าเพราะว่าว่าจันนี่เอามาให้ทาง อ่าครอบครัวของน้องแฝดเพิ่นเบิดเลยเนาะ ของยายเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ โอ้เสื้องามแท้นี่เนาะ อื
ฟรี
มโดย บ่ อ่าแล้วก็สิมีอิหยังเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย โอ้เพมเพิร์ดเด้อเพมเพิร์ดเด็กน้อยได้เกิดเด้อ ไอ้แบบยังน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นเพมเพิร์ดแบบ อ่าสีเนาะอันนี้เนาะบ่ได้เป็นแบบสวม แล้วก็สิมีนม
ฟรี
โอ้มีนมกล่องหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่น อ่า โอ้เป็นนมอันนี้เนาะ อ่าน้องน้อยเพิ่นสิกินได้อยู่บ่พี่น้องเนาะอันนี้ <laughs> เออเอาเก็บไว้เด้อ เดี๋ยวไว้ส่งไว้บัดเพิ่นนมบ่เพียงพอเนาะ โอ้ผู้ มีหลายอย่างหลายแนวอีดีพี่น้องเอ้ย เออ
ใช่
ผู้
ฟรี
อืมเป็นเสื้อผ้า นี่
อ่าจะได้จะได้
โอ้เสื้องามๆเลยนี่ล่ะนี่ ของผู้หญิงอันนี้เนาะ
เลยของผู้หญิง
<laughs> เออส่วนหลายจะมีแต่ของเด็กอันแบบเด็กเกิดเนาะเพิ่น
อืม
เออเพิ่นเบิ่งละเพิ่นเบิ่งอยู่เซาใส่ได้อยู่บ่ โอ้ อืม
ฟรีซ้ำคิดนี่เพิ่นเพิ่นนี่
อืม โดยไอ้ผู้นี้ใส่ได้อยู่ผู้นี้เนาะ
จะได้
เออพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมีเกิบเนาะ อืมเด็กเบิ่งเด้อเกิบนี่ ผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเก็บไว้ให้เบิดเลยนี่เนาะอ๋อเป็นถุงมากไงรองเท้าเลือกใส่เด้อ
อืมพอดี เด้อ
เออตัวใดใส่ได้ก็ใส่เนาะ อ่าแบ่งแบ่งกันในคนในใกล้นี่ก็ได้เนาะ เออไปเพื่อนใกล้เพื่อนเคียงนี่เพิ่นบ่มีก็อ่าไผมาก็พอใช้ได้ก็แบ่งกันเด้อ
อืม เด้อเด้อ
อืม
ให้ลูกให้หลาน
โดยให้ลูกให้หลานนํเนาะเพราะว่า บางอันเฮาก็ใช้บ่ได้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องแบ่งเพิ่นอ่าเพราะว่าเฮาแบ่งเฮากินสิบ่เบิดจักเทื่อเด้ <laughs> เออ นี่อ่าโต นี่เสื้อ
ฟรีไหม
เฮ้ยหวัน
อ่าอันนี้ให้เอื้อยอันนี้เนาะ
เด้อ
ผู้นะผู้ใส่ ว่าละมักบ่เบิ่งเยอะแทบแทบอยู่
ฟรี ชายหนึ่งไอ้ช่องใหญ่เพิ่นฟรีเลย
<laughs> โอ้โดยเป็นรองเท้าเนาะ น่าจะเป็นรองเท้าลูกเพิ่นนี่แหละเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย เออ เอาหลายอย่างหลายแนวอยู่ชุมเจ้าลื้อเบิ่งเองเด้อบ่ได้เด้อ
เด้อ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเออบ่ว้างามเสยบัดนี้
นี่
อ้าวไหนๆก่อนอย่ามัด
อืม
นักเลง
บ่
นี่นะอย่ามาเล็กเลย
เอ อพอดีพอดีเนาะ <laughs> มาแต่ซาป่าน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ไฟนี่หุ่งคักเนาะกลางคืนเนาะ
เด้ออ่ะ
เจ้า
อืม โดย
นั่นแล้วเขาบอกขอบใจอาย
โอ้
ใจย้อนอายจัน
<laughs> โดยเนาะ
ให้อายุมันควรยืนอายเอ้ยอยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความใครอย่าให้มีต่อไปอาย
โดยเนาะ โดย
ตะกี้มืดเลย
อ่าอยู่แบบมืดๆเมื่อก่อนเนาะ
เจ้า เจ้า
วันนี้ก็มีพื้นมีไฟใส่กลางค่ำกลางคืนแล้วก็สะดวกสบายกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
แค่นี้
เออ
เวลาเขาให้แล้วก็เขาเห็นไฟแล้วเขาก็เศร้าให้
เออ เช้าให้เนาะ พอเล็กน้อยกำลังเบิ่งพื้นเบิ่งไฟมาแล้วกัน
เออ
เจ้า
เนาะ
เออ
บ่ <laughs> แต่ว่าอาการเพิ่นไอเพิ่นหยังนี่บ่ค่อยมีแล้วบ่
อืม
บ่ค่อยมีแล้ว
บ้าบ่มี
อื
คล้ายๆแน่เลย
มใครแน่แล้ว
แต่ผูกแขนมานี่คล้ายๆนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
มื้อกันท่านหมอมาอีกเด้
อ๋อท่านหมอมาอีก
เจ้า เพิ่นนั้นโทรมาบอก
แล้วก็สิ อ๋อเพิ่นนัดบ่
เจ้า
อืมพี่น้องเอ้ยเอาสนอกก็ให้เพิ่นบางหืดบางยาให้ต่ออีกเนาะ
เจ้า
เออ <laughs> โอเคล่ะได้อยู่บ่เลือกเบิ่งนี่ฮะ ใส่บ่มักอยู่บ่
ยัน
บ่งามเสยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะใส่เสื้อใหม่
ยันบ่พอดีมีแล้วเป็นหยัง
<laughs> เอ่อให้สามกล่องเบิดเลยเนาะนี่
อืม
ตุ๊กตานี่ล่ะ
ไม่ได้ตามแต่
แต่ละ
อืม
พอดียัง
นี่ งามเลยตุ๊กตากะเนาะ เออ มาให้เจ้าเบิดเลยเนาะสองคนเจ้าเด้อ เอาไว้เนาะ เออผู้ยังอีกหลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ยอืมนี่ เอาเนาะ <laughs> แต่เคยมีอยู่บ่แบบนี้
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อเนาะ
เจ้าบ่เคยมี
โอ้ยพี่น้องโดยก็ตื่น
อันนี้ก็ดีแหละ ดีใจนำ
<laughs> ตื่นเต้นเนาะน้องน้อยเพิ่นแต่ละคนก็เบิ่งพี่น้องเลย
เจ้า
เอ่อพากันกระดิ่งกระดิด
เวลาอุ้มไปบุญเขาให้อะไรจากใดเวลาไปบุญเรือไป้ยังอะไร
โอ โดยโดย
ไปงาน
อืม <laughs>
อืม
แบบไปแล้วก็บ่มีเงินซื้อให้เพิ่นเนาะ
เจ้ามีเงินซื้อให้ลูกอะไร
เอออ่ะ
รอเทนาก่อนว่าขอหาเงินก่อน
อืม <laughs> บ่ละ
ตื่นตอนเช้าใช่พอว่าสิซื้อให้เอามื่นก่อนว่ามื่นละมื่นอีก
เออมาเอาตัวไปเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
เพราะว่าพ่อก็บ่มีเงินซื้อให้พี่น้องเอ้ยส่วนหลายเนาะเป็นเกิบเป็นรองเท้าเป็นเสื้อผ้าน้องน้อยก็อยากได้อยู่ว่าซั่นเป็นเป็นมีงานมีการเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้ยบัดนี้ก็บ่ต้องซื้อเด้อ หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็คือสิใช้แบบทั่วถึงอยู่ดอกบัดนี้ เออบ่ต้องให้ลูก
เฮ้ยนี่แล้วก็
อยู่หนาวอีกต่อไปเนาะอืมพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าวก็โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะก็บ่าวจันก็มามอบ อ่าเป็นเครื่องใช้ของซอยพี่น้องเอ้ยเป็นเสื้อผ้า อ่าเป็นรองเท้าเป็นเกิบเนาะเครื่องของเด็กน้อยทั้งนั้นเนาะมื้อนี้ เออก็สำหรับอันของทั้งหมดทั้งมวลที่บ่าวจันนำมาให้อ่าครอบครัวของคุณเจ้ามื้อนี้เนาะก็เป็นอ่าข้าวของจาก อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นส่งมาให้เด้อ เออเป็นพี่พี่ใหม่เนาะ เออเพิ่นส่งข้าวของน้ำของใช้นี่แหละมาให้เจ้าในมื้อนี้เนาะแล้วก็สิมี อ่าแบบผู้ใหญ่ใจดีทางอ่าภาคภาคใต้ของลาวเฮานำเนาะเพิ่นอยู่ทางจำปาสักเด้อ
อืม
เออเพิ่นก็ได้ผาก อ่าเป็นเอ่อผ้าอ้อมผ้าหยังเนี่ยเป็นเสื้อผ้าเนาะเอ่อว่าจันกับแพ็คใส่เป็นกล่องเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เออมาให้จำเจ้าในมื้อนี้เนาะ
อืม
โดยก็ดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีใจมีไส้พี่น้องเอ้ยมีกระตุกกระตามีเสื้อผ้า อ่าใส่บัดนี้เนาะบ่ต้องอยู่กันแบบหนาวๆเนาะ อื มโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็ชีวิตก็ดีขึ้น หลังจากมีฟืนมีไฟเนาะ
เจ้า
มีหยังกินซะมื้อแลงนี่
นี่แต่
สิกินหยังมื้อแลงนี่อ่าปลาบ่
กินหน่อไม้หั่นแหละ
<laughs> หน่อไม้เผาเมื่อกี้นี่บ่
เจ้า
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปสะก็บ่ได้
<coughs> ซาปลาก็บ่ได้เนาะ
เจ้า
อืมก็กินมีเนี่ยเนาะที่ยังบ่เบิดบ่มี ยังอยู่เนาะ
อืมยังอยู่
เจ้า
ข้าวก็ยังเนาะ
เจ้า
โดย
เออข้าวก็ยังยังอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอามาให้มื้อนั้นก็บ่จันแน่ทางช่องบ่เตียงแน่เนาะบ่ยาวพี่น้องเอ้ยโอ้ยังอยู่ถือว่ากุ้มอยู่เดือนนี้เนาะ
เจ้า เจ้า
<laughs> เออ เอาเนาะจังสั้นเดี๋ยวก็อยากให้อันทั้งทั้งอ้ายและก็สาวีเนาะและครอบครัวของเจ้านี่ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่เนาะเพิ่นนั่งพังเจ้าอยู่ตอนนี้เนาะโดยอ่า
อืม ขอบคุณเหมือนว่าวัน
<laughs>
ขอบใจหลายที่
เออ
พวกท่านช่วยเหลือเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญ
โดย โดย
ผู้ข้าก็ดีใจนำ
ดีใจเนาะ
เจ้า
เออ
ขอ
หาเงิน
ก็ให้
ให้
มันคนยืน
โดย <laughs> ดูเพิ่นก็ยังแอวอยู่เรากันเนาะอยากนุ่มบ่จักบ่ <laughs> ก็ให้เศร้าไวๆเด้อเนาะให้ใหญ่ไวๆให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ
ใครใครแน่แล้ว
เนาะตั้งใจเฮียนเด้อทั้งเจ้าเด้อ
เลย
บ่ได้เฮียนบ่หมอใหญ่นะ
เฮียนแหละ
เรียนคัก
เออยังอันสิเข้าโรงเรียนนะบ่
เจ้า
เข้าแล้ว
เออเอาตั้งใจทำใจเฮียนเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ
อ่าเจอนะนะ
โดย
เออลูกนี่ก็อยากอยากขอแนะนำหน่อยนึงเนาะอยากให้พ่อเนาะบัดนี้สี่คนแหละพี่น้องเอ้ย เอ่อพากันกินหือกินยาเด้อ <laughs> คุมกำเนิดไว้ก่อนเนาะ
เลย
เอ
ให้ลูกใหญ่ก่อน
อ โดย <laughs> ให้พ่อแหละเนาะสำนี้เนาะ
เลย
อืมฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยทางนอกผู้พี่อ่าบ่จันก็เปียกบ่เลยเนาะอ่า <laughs> อ่าบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะมาฮอดนี้เนาะบ่จันก็สิลาซุมเจ้าสำนี้ก่อนเด้อ
เจ้า
โดย
โดยสิขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
จังใดก็ให้อ่าเป็นคนฮู้ผู้ดีลูกกันเนาะเลี้ยงง่ายใหญ่ไว
โดยโดย
โดยสู้ๆเด้อ
เจ้า
โดย
โดยเอาสบายดีเนาะ
สบายด
สวัสดี
โดี ยโดยสบายดี <laughs> เมื่อก่อนเด้อ
เจ้า
โดย
อยากกินนมแล้ว
<laughs> อยากกินนมเลยเนาะเพิ่นกับพี่น้องก็เอ้าอ่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าตามสบายเด้อ
เจ้าเจ้า
โดยอ่าไปก่อนไปก่อนบัดนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าเนาะ กะฝนกะตกกะลิ้นมากับผ้ากับฝนว่าจันก็ได้พี่น้องเอ้ย เออเปียกเบิดพี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้กองไผ่เรากะ อันเราเผาอันหน่อไม้น่ะตอกอยู่กะจนมอดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อคอนกุ้มๆอยู่ทางดุมพี่เนาะ เออ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันก็ได้มาหา ครอบครัวของแม่น้องแพทย์เพิ่นปีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็อยู่บ้านกลางไม้ อ่าอยู่เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เออหลังจาก อ่ามีฟืนมีไฟเนาะอ่ามีข้าวมีน้ำมีเสื้อผ้าใส่ อ่ามีเครื่องใช้ของซอยเนาะอ่ามาสุดมาสวยนะครับ ชีวิตของครอบครัวเราก็อบอุ่นขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเราก็เศร้าแล้วว่าซั่นเป็นไอเป็นปอดเนาะ แล้วก็มื้ออื่นนี่ แพทย์หมอเพิ่นก็นัดมาเบิ่งอีกรอบนึงอยู่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเออจังใดก็ขอให้น้องแฝด มีแต่ความแข็งแรงเนาะหายวันหายคืนพี่น้องเอ้ยเออเป็นกำลังใจให้อีกรอบนึงมื้อนี้เนาะอ่า เออเนาะพี่น้อง อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอนนี่เนาะบ่าวจันก็สิขอลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับของทั้งหมดทั้งมวลที่บ่าวจันเอามาให้ ครอบครัวเพิ่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปยังพี่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งของเคอรี่มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็น รองเท้าเป็น ผ้าอ้อมเนาะเป็นเครื่องใช้ของซอยของเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้า ตุ๊กตาเนาะแล้วก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีอีก ท่านหนึ่งเนาะอยู่ทาง ภาคใต้ของลาวเฮาพี่น้องเอ้ยทางแขวงจำปาสักเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเสื้อผ้านี่แหละมาให้เนาะบ่าวจันก็แพ็คเป็นกล่อง ใส่ในกล่องเลยเนาะมอบให้ครอบครัวของน้องแพทย์เพิ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ทางครอบครัวเราก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะได้มีส่งเสื้อผ้าใส่ น้องน้อยเพิ่นสองคนนั่นก็อ๋อกระลิ่งกระดีดเนาะบ่เคยมีแบบนี้จักเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs> ก็ต้องขอบบุญขอบคุณแทนครอบครัวของ สาวีเนาะพี่น้องเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณและขออวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะที่เมตตาสงสารครอบครัวเพิ่นเนาะจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทุกท่านที่ มีใจเมตตาเนาะส่งข้าวส่งของมาให้ ครอบครัวของแม่ลูกเพจเพิ่น ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าให้มาสำนี้ก็ขอให้คืนกับเจ้ากับ เจ้าให้มาสำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็ดีใจพี่น้องเอ้ยได้มาหาเยี่ยมยามครอบครัวของน้องเพจอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชมเนาะคลิปของบ่าวจันเป็นกำลังใจให้บ่าวจันตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจันกับบ่มีบ่าวจันในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ อ่ะเนาะมาฮอดนี้เนาะบ่าวจันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปพร้อมสายฝนโปรยปลายพี่น้องเอ้ยเนาะชุ่มเย็น เออมื้อนี้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยไว้พบไปเจอกับบ่าวจันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะไปแล้วเด้อสบายดี